ครับสวัสดีครับพี่น้องครับแหมนี่ผมยืนอยู่หน้าโรงพักจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ครับนะ มาที่นี่ฮะ ผมมาที่โรงพักนี้ นะ เพราะมีกาแฟ <laughs> โรงพัก เชียงรายนะแหม ต้องหาตังค์เพื่อสวัสดิการของตำรวจนะก็มีร้านกาแฟน่ารักนะพื้นที่สวยงามเห็นไหมเนี่ย เห็นนะร้านกาแฟน่ารักนะครับอยู่กับ หน้าโรงพักของเรานะ ตรงสี่แยกนะโรงพัก นะต้นไม้สวย นะครับด้านหลังเป็น ที่พักของตำรวจนะ นี่ร้านกาแฟน่ารักและมีบ้านหลังหนึ่งนะ อยู่ตรงนั้นนะ บ้านหลังนั้นเนี่ยมีรูปวาดผมนะมีรูปวาดติดอยู่สองรูปเห็นไหม มอบให้กับโรงพัก <laughs> นะพี่น้อง คนเชียงรายทุกคนมาช่วยกันสนับสนุนกิจการของตำรวจหน่อย นะ บ่มีใครมาเลยเพราะกลัวตำรวจ <laughs> หมู่เฮากลัวตำรวจ กลัวตำรวจเพราะละปัญญาร้านกาแฟจัดงามนะกลัวตำรวจเหียจะไปกลัวอย่างตำรวจเฮามาช่วยตำรวจ เฮามาช่วยปี้น้องตำรวจของเฮา ผ่อร้านกาแฟเปิ้นน่ะ เนี่ย หันนะ ร้านกาแฟเปิ้นงามจะตาย ตี้เปิ้นจะดีอะ เนี่ย อ้าว สวัสดี สวัสดี เนี่ย ตำรวจอยู่นี่ สารวัตรนะ เนี่ย ร้านเปิ้นกำลังจะเปิดใหม่นี่นะ เนี่ย อันนี้หลังนั้นนะ มานั่งเล่นได้ เปิดหลังปุ้นน่ะ มีฮูปวาด นะ บ้านพัก นปภ. ฮะ ไปนั่งกินกาแฟชิวๆ ได้นะ นั่นน่ะ มีสาวเฒ่านั่งกันคนน่ะ <laughs> นะ อ้าว มาช่วยกันหน่อย นะ กาแฟตำรวจเงียบเหงาขนาดเลย ปี้น้องเฮ้ย ปี้น้องเจียงฮาย ลูกหลานเจียงฮาย มานั่งกินกาแฟของตำรวจหน่อย ช่วยกันนะ เงินจะได้ช่วยสวัสดิการตำรวจ อย่าไปจังตำรวจกัน อี่ลุงยังฮักตำรวจเลยเนาะ มาเถอะ มาช่วยกันนะ เนาะ โอ้ เนี่ย งามๆ นะ มานั่งชิวๆ กัน บ่ต้องห่วง ตำรวจคุ้มกันเฮาเรียบร้อย <laughs> ปลอดภัยทุกอย่าง ครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ พี่น้องที่มาจากที่อื่นนะฮะ ถ้ามาเชียงรายก็แวะมาช่วยกันสนับสนุนนะ ร้านกาแฟของตำรวจเชียงรายของเรานะครับ เนี่ยเพิ่งเสร็จนะ ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ผมประเดิมคนแรก <laughs> สวัสดีครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยว
ครับผม
ก่อนที่จะได้เริ่มพิธีสงฆ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการแสดงเพื่อต้อนรับนะคะ อีกสักครู่ทุกท่านจะได้รับ
แฟลชติดไหม หัวแฟลชติดไหมครับ
ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับการตำรวจแห่งชาติและท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับ ได้เป็นตัวแทนในการ
ขอจับนี้ด้วยครับนายครับ จับ
นะครับ
ด้วยครับ ครับผม
อย่า
และครอบครัวต่อไป ขอขอบคุณนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ และท่านอุปนายกสมาคมและก็ทีมงานนะครับ ขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 5 ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดเชียง
สองครับ
นะครับ
ครั้งที่สามครับ
เชิญ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ติสรณะคะมะนัง นิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ขอบพระคุณท่านประธานนะครับและในโอกาสนี้จะขออนุญาตส่งต่อพิธีการครับให้กับ อนุศาสนาจารย์ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับขอเรียนเชิญครับ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
มีความผิดนะครับ วันนี้ต้อง กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมนะครับของพระเดชพระคุณเจ้าทุกๆรูปเลยครับ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับพิธีเปิดร้าน